ครอบครัวเดินทางมาจากอำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมได้ร่วมทำบุญสมทบทุนสร้างองค์พระใหญ่เป็นจำนวนปัจจัยยี่สิบบาท อนุโมทนาสาธุขออนุโมทนาบุญกับคุณสุรศักดิ์ศรี หาชาติ เดินทางมาจากอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษได้ร่วมทำบุญสมทบทุนสร้างองค์พระใหญ่ด้วยการโอนเป็นจำนวนปัจจัยหนึ่งร้อยบาท อนุโมทนาสาธุ ขออนุโมทนาบุญกับคุณวรนันท์ วัน สุนนท์นิธิคุณเดินทางมาจากอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษได้ร่วมทำบุญสมทบทุนสร้างองค์พระใหญ่เป็นจำนวนปัจจัยหนึ่งร้อยบาทอนุโมทนาสาธุคุณหยอดชื่อคุณหยอดชื่อ คุณหยอดชื่อ
เทตรงนี้ทีนี้
เดินทางมาพร้อมครอบครัวจากตำบลหนองแลอำเภอนิคมคำสร้อยจังหวัดมุกดาหารได้ร่วมทำบุญสมทบทุนสร้างองค์พระใหญ่เป็นจำนวนปัจจัย หนึ่งร้อยบาท อนุโมทนาสาธุ ขออนุโมทนาบุญกับคุณอิทธิพันธ์กาญจนะธรรมรงค์ พร้อมครอบครัวเดินทางมาจากตำบลอุ่มเม่าอำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมได้ร่วมทำบุญสมทบทุนสร้างองค์พระใหญ่เป็นจำนวนปัจจัยหนึ่ง ขออนุโมทนาบุญกับคุณสุรัตน์บัวมาศเดินทางมาจากอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษได้ร่วมทำบุญสมทบทุนสร้างองค์พระใหญ่เป็นจำนวนปัจจัย หนึ่งร้อยบาทอนุโมทนาสาธุ ขออนุโมทนาบุญกับคุณ อาริยะ พัฒ จิระนนท์ ศรีลาชาตินะครับ ทั้งหมดเดินทางมาจากอำเภอขุนหาญจังหวัดศรี
ค่ะอยู่กับช่องปุ๊แม่น้องหมิวนะคะ เราก็ พา เอฟ ซี นะคะ เก็บบรรยากาศนะคะ หลังจากที่เรา พา เอฟ ซี ไปดู พญานาคแล้วนะคะ ก็จะพา เอฟ ซี มาดูที่จุดต่างๆนะคะ ที่ อ่า ภูอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ ภูอะไรนะหมิว เรียกไม่ถูก ปะ เป็นไงหมิว นี่มาตรงนี้นี่
นี่
นี่ไงจุดอันนี้อะไรอ่ะ
อะไรที่ถ่ายเหรอ
ถ่ายไปเก็บ ภาพไปตรงนี้เก็บให้ลงอะไรวะยกขาขึ้นอีก
เครื่องค้างมาก
อากาศร้อนไงเนี่ยภาพ จุดจุดหนึ่ง เลาะมานี่แล้วก็ดูวิวไปทางโน้น นี่ ถ้าขึ้นไปข้างบนก็ต้องขึ้นไปนู่นอีก พามาดูดอกไม้ก่อน นี่ ดอกไม้สวยทุกคน จุดชมวิว ด้านบน ลมพัด อืม นี่ ตัวนี้จะมองเห็น วิวนู่นก็เข้าเข้าไปตรงนั้นป่ะ ไป
ขอประกาศนะครับ สำหรับญาติโยมท่านไหนได้ลืมบุตรหลานเอาไว้ ที่ร้านกาแฟพอใจนะครับเป็นเด็กหญิงชื่อโบตันนะครับน้องอยู่ที่ร้านกาแฟ่หากว่าผู้ปกครองท่านใดเป็นผู้ปกครองของน้อง
นี มองเห็นฝั่งโน้นเลย
ไปหาน้องในเวลานี้ด้วยนะครับน้องอยู่ที่ร้านกาแฟพอใจ
เร็ว
บนวัดนะครับสำหรับผู้ปกครองของน้องโบตันก็เป็นเด็กผู้หญิงนะครับ
ฮะ
ก็บุตรหลานของท่านพลัดหลงอยู่ที่ร้านกาแฟ
ใครลืม
ขอให้ท่าน ไปหาบุตรหลานของท่านในเวลานี้ด้วยครับ
ว้าววิวสวยมาก นู่นก็จะเป็นฝั่ง ด้านโน้นนะคะนี่ สวยมาก ตอนนั้นก็จะเป็นวิว ร้านกาแฟ ชมวิวทิวทัศน์ โอ้ยเครื่องค้างไม่ไหวเลย ใช่ ชิวๆ ดังแกรกเลย
ขอประกาศอีกรอบนะครับสำหรับ ผู้ปกครองท่านใดได้ทำลูกหลานบุตรหลานพลัดหายนะครับอยู่ที่ร้านกาแฟพอใจทางด้านบนของวัด ขอให้ผู้ปกครองของน้องโบตัน ไปรับตัวน้องอยู่ที่ร้านกาแฟบนวัดนะครับร้านกาแฟพอใจในตอนนี้เลยครับ
กระตุกเกินเลยใช่ใช่ใช่โอ้ยไอ้มันหงายหลัง กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กโอ้โหวิว
จะเอามาใส่ต้นไม้
เอาถ่ายถ่ายหาถ่ายถ่ายช็อตให้ลุงอนุวัฒน์ด้วยสิ อะไรมีตัวการ์ตูน
ถ้าจะใส่ต้นไม้แล้วก็
ธรรมชาติของน้องมิว
ต้องตั้งเวลา ฮอตปีปี หายใจก็หายใจบุญมาพอ แล้วมาดู กระตุกกระติกค่ะ ไปไหนกันต่อร้านกาแฟ
ร้อนไหม
เหงื่อแบบ โอ
อุต้ส่าห์ไปทำสวยมา ฮะ ถ่ายถ่ายถ่ายนี่ยังถ่ายช็อตยัง ที่เราเห็นที่เราผ่านมาน่ะหอนั่นน่ะ นี่ โอ้ มองเห็นหมดเลย ขึ้นบันไดมาก็เหนื่อยนะ
ขออนุโมทนาบุญกับคุณโห นาหงทองเดินทางมาจากตำบลโคกสะอาดอำเภอคลองชายจังหวัดกาฬสินธุ์ได้ร่วมทำบุญสมทบทุนสร้างองค์พระใหญ่ด้วยจำนวนปัจจัย หนึ่งร้อยบาทอนุโมทนาสาธุ ขออนุโมทนาบุญกับคุณแม่สมัย โชติเดินทางมาจาก อำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์ได้ร่วมทำบุญสมทบทุนสร้างองค์พระใหญ่
มีจุด
หนึ่ง
หลายจุดนะคะ ที่ให้ชมสวยๆ เหมาะกับครอบครัวนะคะ มาเที่ยว เนาะวิวสวยๆนะคะตอนถ้าตกตอนเย็นเนาะ บรรยากาศก็คงจะดีมากเลยนะคะ เย็นๆสบายชิลๆนะคะนี่ มีร้านจิบกาแฟนะก็มีท่าน ก็จะมีรถโดยสารเนาะที่ขึ้นไป ด้วยนะคะ
เมื่อกี้นี่ก็ซื้อตั๋วใช่ไหม
ใช่ มีซื้อตั๋วขึ้นไปด้วย
เดินทางมาจาก
<sighs>
อำเภอคำเขื่อนแก้วจังหวัดยโสธรได้ร่วมทำบุญสมทบทุนสร้าง
ถ่ายรูปให้หน่อย
จำนวนปัจจัย
รูปอะไร
หนึ่งร้อยบาท
ถ่ายรูป
อนุโมทนา
โทรศัพท์มิวก็ได้
ขออนุโมทนาบุญกับคุณแม่บุษบาเถาแก่นพร้อมครอบครัวเดินทางมาจากอำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์ได้ร่วมทำบุญสมทบทุน
ไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะคะ เอฟ ซี ท่านใดถ้าดูจบคลิปมาเที่ยวได้นะคะพญานาคสีมุกนะคะ อยู่ที่มุกดาหารนะคะ คลิปนี้ก็ สบายดี สวัสดี
เอาถ่ายหันหน้าไปเห็นพญานาค
พร้อมครอบครัวเดินทางมาจากอำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์และร่วมทำบุญสมทบทุนสร้างองค์พระใหญ่จำนวนปัจจัยหนึ่งร้อยบาทอนุโมทนาสาธุ
เสียตา พอละ อืมนะคะ ก็คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ใส่หัวใจให้ปุ๊แม่น้องมิวด้วยนะคะ ก็อย่าลืมสินค้าบริษัทมนโอมโฮมซับนะคะ สั่งกันเข้ามาเพื่อเป็นกำลังใจให้ลุงให้ป้าค่ะ มาเที่ยวมุกดาหารกันนะคะ สวัสดีค่ะ
อนุโมทนาบุญกับคุณรัตดาบุญชัยพร้อมครอบครัวเดินทางมาจากตำบล
ประดับ
อืมกระเป๋ากุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กน่ารักมีหมวก
ยังไงใครไม่มีหมวกใส่
<laughs>
แต่ค่อยมีแล้ว
นี่อันนี้อะไรอ่ะ
นี่นี่เนี่ยมิวชอบของอ่าเขาเรียกอะไรนะ กิ๊กช็อป
พวงกุญแจ
นี่คืออะไร
สร้อย กระเป๋าน้อยๆ
สวยมากเลย
นี่แต่กระเป๋าเล็กๆ ใช่ไหม
นั่นไงมีขนมมีอะไรพา เอฟ ซี เดินไปดู เนี่ยที่ เอฟ ซี ส่งอันนี้มาให้เราเราก็ไม่ได้เอามาใส่เนาะ นี่เดนที่ใส่ผมนี่ลืมเลย
ไหนไหนไหน
นี่ไงที่ถักถักใส่ผมอ่ะ ก็ส่งมาให้
มัดไง
ใช่มัดแล้วก็เป็นคาดผม อะไร โอ้ย ตุ๊กตา กุ๊กกุ๊กกิ๊กกิ๊ก ก็มีของฝาก นี่ไง มีแคบหมู มีน้ำพริก มีกล้วย มีมัน อย่างงี้
ไม่ดูร่มดิ ซื้อไหมไม่ซื้อหรอ
อ๋อ นี่ก็มีที่รองชุด มีอะไร วิว จุดของฝาก
เราไปทางไหนต่อออกหรือ